สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่งานเกษตรแฟร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาในโซน C ซึ่งก็มีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะฮะน่าสนใจมากๆเลย ใน ในบูธนี้เนี่ยที่ชื่อว่า เอส เอ็ม Motor นะ
C อยู่โซน C ยี่สิบสาม
นะ เอส เอ็ม Motor นะฮะนี่คือ มีการนำเสนอสิ่งดีๆที่ผมรู้สึกว่าสะดุดตาสะดุดใจนะน่าอยากได้จริงๆนะก็จะเป็น รถสามล้อไฟฟ้านะคันนี้นะฮะ รถสามล้อไฟฟ้าโรงงานตั้งอยู่ที่ไหนนะครับน้อง
อยุธยาครับอำเภอบางปะหัน
อยุธยานะ อ่า โรงงานตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะอำเภอบางปะหันนะฮะเนี่ย ทรงสวยนะทรงสวยจริงๆเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งเข้าไปนั่งดูนะฮะ
ครับ
นั่งตรงไหนนั่งนี่ก่อนนะอ่า เนี่ยครับ เนี่ยฮะ
นั่งสบายไหมครับ
นั่งสบายมากๆเลยทรงสวยมากนะฮะ
อันนี้มันเป็นเบรกที่เราล็อกเบรกไว้ เราก็กำออกได้เลย
อ๋อนี่คือ
เบรกหน้ากับเบรกหลัง
อ่าใช้ห้างใดห้างหนึ่งใช่ไหมนี่คือ เมื่อสักครู่ล็อกไว้ถ้าล็อกทำไงน้อง
อะไรนะครับ
ถ้าล็อกเรากดนี่ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ กดลง กด กด กดค้างไว้ก่อนครับ อ่า แล้วก็ปล่อยเบรก อันนี้คือการล็อกเบรกฮะ
อ๋อ อ๋อล็อกเบรกนะ
ซึ่งเวลาเราไปจอดทางลาดชันเนี่ย มันก็จะล็อกเบรกให้เรา
ครับ อืมนะปล่อยเบรก
กำเบรกคืนครับ กำเบรกคืนอ่า
อ๋อเนี่ยคือมีการล็อกเบรกได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม รถคันนี้ เดี๋ยวนะรถสามล้อไฟฟ้า โดยใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช้ไฟฟ้าชาร์จไฟบ้านได้เลย
ใช้ไฟฟ้าใช้พลังงานไฟฟ้านะ ชาร์จไฟบ้านได้ทั่วไปแต่ต้องมีอะไรนะฮะ
ใช่ครับ เตอร์ชาร์จ
อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์นี่มีเฉพาะใช่ไหม
เรามีแถมให้เลย
อ๋อแถมให้เลยนะ ก็หมายความว่าถ้าเราขับไป แล้วเกิดไฟหมด
ครับ
ที่ใดๆก็ตามเนี่ยถ้ามันมีที่ที่เสียบปลั๊กชาร์จได้
ครับ
ใช้ไฟได้ก็คือเอาไปเสียบ
เสียบชาร์จได้เลย
เสียบชาร์จได้เลยชาร์จหนึ่งครั้งนี่อยู่ได้ประมาณสักกี่เอ๊ะไม่ใช่
ชาร์จ ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้งานได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลครับ
นับเป็นระยะทางนะ
ระยะทาง
ระยะทางนะครับคุณผู้ชมระยะทาง เป็นกิโลเมตรนะฮะ อ๋อแล้วนั่งได้นั่งได้
นั่งได้สามท่าน อันนี้คนขับ
สาม
แล้วก็นั่งข้างหลังได้อีกสองคน
อ๋อนี่นั่งคู่กันได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็
ถ้าเป็น
ถ้าเราไม่มีคนผู้โดยสารเราจะใส่ของ
ครับ
เราก็เปิดกระบะหลัง ผมผมขอกุญแจรถหน่อยครับ
อ๋อกุญแจนะฮะ อ่านี่ครับ อ๋อ เนี่ยครับ ก็สามารถจะเอาสิ่งของมาใส่บินได้เลย
ใช่ครับผม
อ่าแล้วเวลาใส่ใส่อย่างนี้เลยใช่ไหมไม่ต้องปิดหรือปิดอ๋อ
อ่าหรือปิดก็ได้
ปิดก็ได้แต่ถ้ามีมากๆก็ปล่อยมันพ้นมาบ้างก็ได้
ครับ ใช่ จะเทิร์นสูงขึ้นมาก็ได้หรือบรรทุกน้ำแพ็คอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เป็น
อ๋อที่มันสูงๆหน่อยนะฮะแล้วด้านหลังก็ใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ได้ ด้านหลังก็จะเป็นตะกร้าใส่ของครับ
อ๋อตะกร้าใส่ของนะครับคุณผู้ชม
ตะกร้าใส่
ด้านหน้าก็มีด้วยใช่ไหมฮะ ด้านหน้านี้ก็ใส่ของได้ของนิดหน่อย
ใช่ครับ ใส่ตะกร้าใส่ของก็ได้
อ๋อเนี่ยนะทีนี้ เวลาสตาร์ทนี่มีเสียงไหม
ครับ
สตาร์ท
สตาร์ทเนี่ยมันจะมีสองระบบคือใช้กุญแจก็ได้หรือจะใช้รีโมทก็ได้ครับ
อ๋อเอาลองเอาลองใช้กุญแจก่อน
อ่า ถ้าใช้กุญใช้กุญแจก็เสียบเข้าไปเลย
อ่าตอนนี้
บิดได้เลยครับ
สตาร์ทได้เลยนะ
เปิดเลยกุญแจเลย
ไม่ไม่ออกไปแน่นะ
นี่
แค่นี้เอง
ใช่ครับผมหน้าจอเนี่ยเขาจะแสดงสถานะนะครับความเร็ว
อ๋อ
ความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็
ความเร็ว
ค่าพลังงานแบตเตอรี่ครับตรงนี้ถ้าใช้ไปมันจะยุบลงมา
อ๋อ
นะครับอันนี้เป็นระยะทางสะสมว่าเราวิ่งไปแล้วกี่กิโล
จะได้รู้ว่า
ครับผม
ถึงถึงเกณฑ์ที่กำหนดว่าเท่าไหร่นะ
อ่าตรวจเช็คแล้วหรือยังต้องเช็ครถตามสภาพ
อ๋อครับ อืมก็จะเห็นตลอดเลย
ครับการขับเคลื่อนนะครับจะมี
อ๋อ
D เดินหน้านี่ครับ
อ๋
R ถอยหลังกด
อ
R ถอยหลังจะมีเสียงดัง
อ๋อ
อ่าเป็นสัญญาณบอกว่าเราจะถอยหลังนะ
อืมแล้วตัวนี้กดได้ไหมตัวนี้กดได้ไหม
แล้ว กดได้เลยครับ
อ๋ออ๋อ
อ่า
อ๋อ
เนี่ยจะมีเสียงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เวลาขับถอยหลังก็บิดได้เลยกดกดคืน
แล้วดัง
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเดินหน้า
อ๋อ อ๋อเวลาเราจะถอยหลังเรากดจะได้เป็นสัญญาณเตือนคนเขาจะได้
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วถ้าเดินหน้า
เดินหน้าไม่ต้องกดครับ เดินหน้าก็คือบิดได้เลย
ว่าเราเห็นอยู่แล้วนะโอเคเดินหน้า
ใช่ แล้วก็ความเร็วนี้สามารถปรับได้สามระดับครับเกียร์สามคือแรงสุด
ไม่ต้องกด อ๋อโก
อ่าลองกดได้เลยครับหนึ่งอ่าเกียร์สองกดอีกเกียร์หนึ่งไปเกียร์สาม
อ่า อ๋อ
ครับผม ฝั่งนี้จะมีแตร
แตร
นะครับ
กดได้ไหม
มีแตร
กดได้นะ
กดได้เลย
อ๋อนี่แตรนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ
ไหนตัวนี้ใช่ไหม
อ่าใช่แล้วครับ
นี่เลี้ยวซ้าย อ๋อ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา โอ้โห
แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฟ ปิดเปิดไฟ
อืม โอ้เทพเลยเทพเลยนะเนี่ย เออ ชักหลงรักเธอเสียแล้วสิ อืม สวยๆนี่คือคันเร่ง
บิดบิดอย่าบิดเยอะนะครับค่อยๆบิด
คัน คันคันเร่งนี่คันเร่งนี่
อะไรนะครับ
นี่คือคันเร่งเนาะ
ใช่ครับผมถ้าบิดก็คือไปเลย
อ๋อโอเค นี่เรา
อ่า
ได้เราปิด
เดี๋ยวผมสอนสตาร์ทแบบใช้รีโมทมา
อ่า
นี่ครับอันนี้รีโมทนะฮะ
ครับ
กดปลดล็อก กดรูปปลดล็อกข้างล่าง
อ๋อ
อ่าแล้วกดรูปสายฟ้าสองที อีกทีหนึ่งอ่านี่คือสตาร์ทแล้ว
อ๋อสตาร์ทแล้ว
เวลาดับนะครับกดรูปปลดล็อก แล้วก็ล็อกรถข้างบน นี่ครับเรียบร้อย
อ๋อโหสุด
แค่นี้ก็จบเสร็จสิ้นครับ
จบแล้วไปไหนก็ได้
กระบวนการการใช้งานรถ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะนี่คือ
ราคานะครับในงานตอนนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ
ครับ
ถ้าอยู่ในงานตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นส่วนลดเหลือ สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสอง
นะครับเฉพาะงานเกษตรแฟร์
เฉพาะงานเกษตรแฟร์
เท่านั้นนะครับ วันที่สามถึงวันที่สิบเอ็ดนี้ ครับ
อ่าถึงที่สิบเอ็ดนะก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆนะครับคุณผู้ชมถ้าท่านใดสนใจนะงานเกษตรแฟร์นั้นมีไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับวันนี้ผมมาได้สัมผัสแล้วรู้สึกว่า ชอบใจเลยนะฮะชอบใจเพราะว่าดูแล้ว มัน มันสะดวกนะ กับการใช้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือใช้ ใช้ไฟฟ้าสมกับยุคปัจจุบันนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะเพื่อ การมีอากาศดีๆที่ไม่ต้องมีมลพิษนะครับอืมนะฮะ ก็ รถ สามล้อไฟฟ้า ที่สำคัญคือมีหลังคาด้วย
มีหลังคาให้ด้วย
อ่าออกไป
แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นกระจก
อ่า ด้านหน้าเป็นกระจกนะฮะ มองข้างหน้าได้สบายแล้วก็ป้องกันอะไรที่จะมา ถูกด้วยนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทครับคุณผู้ชมนะก็ถือว่าเป็น เป็นโอกาสนะอีกหนึ่งโอกาสนะในงานเกษตรแฟร์เท่านั้นนะครับอ่าไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะ อ่า นะครับวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะที่ได้มาบริษัทชื่ออะไรนะ
บริษัท เอส เอ็ม Motor
เอส เอ็ม Motor บริษัทตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางปะหันนะครับอ่าก็เว็บไซต์ก็มีแล้วนะใครจะเข้าไปดูก็ได้ใช่ไหม
ได้ใช่ครับ เว็บเว็บไซต์
อ่า
เอส เอ็ม Motor เลยหรือเพจ
ครับ
Facebook เอส เอ็ม Motor
อ่า
นะครับ เข้าไปดูได้เลย
อ่า อ่าเอาละครับคุณผู้ชมนะวันนี้ผมก็ชอบใจด้วยนะเดี๋ยวคงดูในโอกาสข้างหน้านะก็สื่อสารไปยังคุณผู้ชมได้ได้ทราบกันนะเผื่อใครสนใจที่อยากจะได้ รถสามล้อไฟฟ้าคันนี้ไว้เป็นเจ้าของ สามหมื่นสองพัน บาท จาก สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับโอ้โหถูกนะฮะโดนใจเลยทีเดียวนะประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง Prakong Channel ด้วยนะครับ พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ